เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 12 Pro 4G ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตรุ่นเก่า Snapdragon 732G มาพร้อมกับกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล และวางจำหน่ายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ดูท่าทีว่า Xiaomi เนี่ยจะยังไม่จบในการพัฒนาโทรศัพท์มือถือรุ่น Redmi Note อย่างง่ายๆนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่เลยจากค่าย Redmi ก็คือ Redmi Note 12 Pro ในรุ่นของ 4G ที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้นะครับ คือเจ้าตัวชิปเซตนี่เองที่ใช้เป็น Snapdragon 732G ถึงแม้ว่าชิปเซตตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับ Redmi Note 10 Pro เมื่อหลายๆปีก่อนนะ 3 ปีก่อนนะครับ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลหรือว่าสเปคก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ กล้องที่ให้มาคือกล้องเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งมากกว่าปกติอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล ให้เยอะขึ้นนะครับในกล้องหลัง และในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของหน้าจอก็จะเป็น AMOLED 6.67 นิ้ว refresh rate 120 Hz กล้องหน้านะครับก็จะมีการติดตั้งไว้อยู่บริเวณด้านบนของหน้าจอพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 67 วัตต์ด้วย มีลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ รูหูฟัง 3.5 มิลก็มีมาให้ แล้วก็มีเทคโนโลยี Dolby Vision Atmos ด้วยนะครับยังรองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ด้วย พูดง่ายคือเน้นกล้องคือสเปคในเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยเท่าเดิม แต่ว่าเน้นกล้อง เน้นจอ เน้นเสียงอะไรเงี้ย ก็คือในเรื่องของ Entertainment แหละที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ refresh rate ที่สูงขึ้น อันนี้สุดท้ายก็อยู่ที่ราคาแล้วแหละว่าราคาของเขาเนี่ยจะเปิดตัวประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีแผนจะวางขายในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกนะครับ อยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม ส่วนรุ่นนี้จะวางขายนอกอินโดนีเซียหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวรอมีเบาะแสเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย